สวัสดีค่ะ สมาชิกครอบครัวร้อยเรื่องรักที่น่ารักทุกท่าน และยินดีต้อนรับผู้ฟังใหม่ทุกคนที่เพิ่งผ่านเข้ามานะคะ และนี่คือพื้นที่ของเรา พื้นที่ที่เราจะมาแบ่งปัน บอกเล่า และรับฟังเรื่องราวความรักในทุกรูปแบบ ทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นรักที่สมหวัง รักที่เจ็บปวด หรือรักที่ซับซ้อน จนเราเองก็ไม่แน่ใจว่าควรจะเดินหน้าไปทางไหนดี สำหรับในค่ำคืนนี้ เรื่องราวที่ดิฉันนำมาฝาก เป็นเรื่องที่ถูกส่งมาจากคุณคิน นามสมพศชายหนุ่มคนหนึ่งที่พบเจอกับจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิต ณสถานที่ที่เรียกว่าที่ทำงาน หลายคนคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า อย่าเอาหัวใจไปผูกไว้กับเพื่อนร่วมงาน แต่ในโลกของความเป็นจริง เมื่อเราใช้เวลาในแต่ละวันมากกว่า 8-10 ชั่วโมงกับใครสักคน การที่หัวใจจะเผลอไหวหวั่นไปบ้าง มันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมล่ะคะ เรื่องราวของคุณคินก็เช่นกันค่ะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เกิดขึ้นท่ามกลางความกดดันของการเริ่มต้นใหม่ท่ามกลางสายตาของผู้คน และท่ามกลางความแตกต่าง ทั้งในเรื่องของวัยและประสบการณ์ เรื่องราวนี้มีชื่อว่า 7 วันแห่งการเริ่มต้น ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3 ปีก่อน คุณคินในวัย 26 ปี เพิ่งก้าวเท้าเข้าสู่โลกของการทำงานเต็มตัว เขาเล่าว่าตัวเองเหมือนเด็กหนุ่มที่เพิ่งออกจากรั้วมหาวิทยาลัยได้ไม่นาน ไฟในการทำงานยังลุกโชน ความฝันยังยิ่งใหญ่ เขาได้รับการบรรจุเข้าทำงานในบริษัทพลังงานขนาดยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของตัวเขาและครอบครัวอย่างมาก สาขาที่คุณคินได้ไปประจำการนั้น อยู่ในจังหวัดริมทะเลภาคตะวันออก ซึ่งห่างไกลจากบ้านเกิดของเขาพอสมควร การมาครั้งนี้จึงเปรียบเหมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในทุกมิติ ในวันรายงานตัววันแรกท่ามกลางความตื่นเต้นและประหม่า คุณคินก็ได้พบกับเธอคนนั้น พี่แพร พี่แพรเป็นพนักงานใหม่ที่บรรจุในตำแหน่งรุ่นเดียวกันกับคุณคิน แต่ว่าเธอได้ไปประจำการอยู่คนละสาขา ซึ่งอยู่ห่างกันพอสมควร ที่จริงแล้ว ทั้งสองคนเคยรู้จักกันมาบ้างแบบผิวเผิน ผ่านกลุ่มแชทไลน์ของพนักงานใหม่ที่บริษัทตั้งขึ้น แต่ก็เป็นเพียงการทักทาย ถามไถ่เรื่องเอกสาร ตามประสาคนที่จะเข้ามาทำงานพร้อมกันเท่านั้น แต่วินาทีแรกที่ได้เจอตัวจริง คุณคินยอมรับกับดิฉันเลยว่า เขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ พี่แพรในวันนั้น สวยงามและดูดีสมกับคำร่ำลือในกลุ่มแชท เธอมีรอยยิ้มที่เป็นมิตรและดูอบอุ่น คุณคินประทับใจในความเป็นกันเองและความน่ารักของเธอตั้งแต่แรกเห็น เขามารู้ทีหลังว่าจริงๆ แล้วพี่แพรอายุ 32 ปี ซึ่งมากกว่าเขาถึง 6 ปี และมีโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดาเลย เพราะเคยทำงานในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดให้แบรนด์หรูชื่อดังมาก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจเปลี่ยนสายงานมาสู่แวดวงพลังงานที่มั่นคงกว่า ตอนนั้นผมทั้งทึ่งและชื่นชมครับ คุณคินเล่า พี่แพรดูเก่ง ดูเป็นผู้ใหญ่ และดูเข้าถึงง่ายในเวลาเดียวกัน ผมรู้สึกทันทีว่า คนนี้แหละ ที่ผมอยากรู้จักให้มากขึ้น แม้ว่าในวันรายงานตัว ทั้งสองจะพูดคุยถูกคอ และแลกเปลี่ยนช่องทางการติดต่อกันไว้ แต่ด้วยภาระงานที่ถาโถม และระยะทางของที่ทำงานที่อยู่กันคนละสาขาทำให้คุณคินและพี่แพรได้แต่ติดต่อกันผ่านแชทเป็นส่วนใหญ่ มันเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนร่วมงานที่คอยให้กำลังใจกัน ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเรื่องการปรับตัวในที่ทำงานใหม่ แต่ลึกๆแล้ว คุณคินรู้ดีว่าเขารู้สึกกับพี่แพรมากกว่าแค่เพื่อนร่วมงาน เขามักจะหาเรื่องทักไปคุยกับเธอเสมอๆ ไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องสัพเพเหระ และทุกครั้งที่ได้คุย เขาก็ยิ่งประทับใจในทัศนคติและวิธีคิดของเธอ แต่กำแพงของคำว่าอายุ และสถานะเพื่อนร่วมงาน ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ทำให้คุณคินไม่กล้าที่จะก้าวข้ามเส้นไป จนกระทั่งจุดเปลี่ยนสำคัญของความสัมพันธ์นี้ได้เดินทางมาถึง บริษัทได้มีการจัดงานปฐมนิเทศและสัมมนาพนักงานใหม่ ประจำภาคตะวันออก เป็นเวลา 7 วันเต็ม ณ โรงแรมหรูแห่งหนึ่งในเมืองตากอากาศชื่อดัง นี่คือการรวมตัวกันใหญ่ของพนักงานใหม่จากทุกสาขาทั่วทั้งภาค และแน่นอน นี่คือโอกาสที่คุณคินจะได้กลับมาพบกับพี่แพรอีกครั้ง คุณคินเล่าว่าเขาตื่นเต้นมาก คืนก่อนเดินทางแทบจะนอนไม่หลับ เขาจินตนาการไปต่างๆ นานาว่าการเจอกันครั้งนี้จะเป็นยังไง ในช่วง 5 วันแรกของกิจกรรม ทุกอย่างเป็นไปตามตารางที่อัดแน่น ทั้งการอบรม การทำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ การสร้างเครือข่าย พนักงานใหม่ทุกคนถูกแบ่งกลุ่มตามสาขาของตัวเอง ทำให้คุณคินและพี่แพรได้แต่ส่งยิ้มให้กันเวลาเดินสวนกันในห้องสัมมนา หรือทักทายกันสั้นๆ ตอนรับประทานอาหาร คุณคินยอมรับว่ามีบางช่วงที่เขารู้สึกนอย ผมเห็นพี่แพรอยู่กับกลุ่มของเขา เขาดูสนุกสนานและเป็นมืออาชีพมากเวลาพรีเซนต์งานกลุ่ม เขามีเสน่ห์และเป็นที่รักของทุกคน จนผมเริ่มรู้สึกว่าผมตัวเล็กนิดเดียวเมื่อเทียบกับเขา เขาอาจจะมองผมเป็นแค่น้องชายคนหนึ่งเท่านั้น ความรู้สึกที่กำลังจะถอดใจเริ่มก่อตัวขึ้น จนกระทั่งคืนวันที่ 5 คืนนั้น กลุ่มสาขาของคุณคิน มีการตั้งวงสังสรรค์เล็กน้อยกันที่ริมสระว่ายน้ำของโรงแรม ไม่ได้ดื่มหนักอะไรมากมาย แต่เป็นการนั่งคุย ผ่อนคลายกันหลังจากการสัมมนาที่เคร่งเครียดมาทั้งวัน เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มของคุณคิน ซึ่งพอจะรู้มาบ้างว่าคุณคินแอบปลื้มพี่แพรอยู่ เพราะคุณคินมักจะเล่าให้เพื่อนคนนี้ฟังเสมอ ก็ได้พูดแซวขึ้น เฮ้ย คิน มัวแต่นั่งซึมอยู่ได้ ไหนๆก็มาสัมมนาด้วยกันแล้ว ไม่ไปชวนพี่แพรที่แกปลื้มนักหนามานั่งคุยด้วยกันล่ะ คุณคินหน้าแดงก่ำรีบปฏิเสธ บ้าเหรอ จะไปกล้าชวนได้ยังไง เขาก็อยู่กับกลุ่มของเขา เอาน่า ไม่ลองไม่รู้นะเว้ย เพื่อนยุ และเหมือนโชคชะตาจะเป็นใจ ในจังหวะนั้นเอง พี่แพรเดินผ่านมากับรูมเมทของเธอพอดี คุณคินเล่าว่าหัวใจเขาเต้นไม่เป็นส่ำแต่เพื่อนของเขากลับตะโกนเรียก พี่แพรครับ ทางนี้ครับ มาร่วมแจมกันหน่อยไหมครับ พี่แพรดูตกใจเล็กน้อย แต่ก็ยิ้มและเดินเข้ามาหาพร้อมกับรูมเมทของเธอ อ้าว คินหวัดดีค่ะ ว่าไงคันคะหนุ่มๆ คืนนั้น พี่แพรไม่ได้มาคนเดียว แต่เธอมาพร้อมกับน้องนัทรูมเมทของเธอ สาวน้อยวัย 23 ปี ที่เพิ่งเรียนจบหมาดๆและมีความน่ารักสดใสสมวัย น้องนัทเป็นคนเงียบๆ ยิ้มง่าย และดูเหมือนจะสนิทกับพี่แพรมาก วงสังสรรค์เล็กๆ ในคืนนั้น จึงมีสีสันขึ้นมาทันที การพูดคุยเป็นไปอย่างสนุกสนาน พี่แพรเล่าเรื่องประสบการณ์การทำงานที่เก่าให้ฟัง น้องนัทก็เล่าเรื่องความโก๊ของตัวเองตอนเริ่มงานใหม่ๆ ส่วนคุณคินเขาก็ได้แต่คอยมองรอยยิ้มของพี่แพร และพยายามชงมุกตลกบ้างเป็นครั้งคราว จนเกือบเที่ยงคืน ทุกคนจึงเริ่มแยกย้ายเพราะมีสัมมนาต่อในตอนเช้าตรู่ คุณคินซึ่งรู้สึกลึกๆว่านี่คือโอกาส จึงอาสาที่จะไปส่งพี่แพรและน้องนัทที่ห้องพัก ซึ่งอยู่คนละอาคารกับเขา ระหว่างเดิน น้องนัทที่ดูเหมือนจะดื่มไปเยอะกว่าใครเพื่อน แม้จะเป็นแค่ค็อกเทลอ่อนๆ ก็เดินโซเซเล็กน้อย จนพี่แพรต้องคอยประคองยายนัทนี่ไม่ไหวเลย ดื่มนิดเดียวก็เมาละ พี่แพรบ่นพลางยิ้มยิ้ม เมื่อถึงหน้าห้องพัก น้องนัทก็รีบขอตัว หนูขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ ง่วงมากเลย แล้วก็หายวับเข้าไปในห้อง ทิ้งให้คุณคินและพี่แพร ยืนอึ้งอึ้งกันอยู่หน้าประตู ความเงียบเข้าครอบงำชั่วขณะ ทันใดนั้น พี่แพรที่ดูเหมือนจะมีอาการมึนเล็กน้อยเช่นกัน ก็หันมาสบตาคุณคิน ขอบใจนะ ที่มาส่ง ครับ ไม่เป็นไรครับ งั้น ฝันดีนะคะพี่แพร เขากำลังจะหมุนตัวกลับ แต่แล้ว มือของพี่แพรก็เอื้อมมาดึงชายเสื้อของเขาไว้เบาๆ คิน ครับ คืนนี้ อยู่คุยเป็นเพื่อนพี่ก่อนได้ไหม พี่ยังไม่ง่วงเลย คุณคินเล่าว่า วินาทีนั้น หัวใจเขาแทบจะหลุดออกมาจากอก พี่แพรชวนผมคุยต่อเหรอ เขาคิดในใจ หรือว่าเขาคิดเหมือนที่เราคิด แต่ด้วยความกังวลว่าน้องนัทอยู่ในห้อง และรูมเมทของเขาเองก็อาจจะรออยู่ที่ห้อง ทั้งที่จริงๆรูมเมทเขาน่าจะหลับไปแล้ว ประกอบกับความไม่แน่ใจในสถานะของตัวเอง คุณคินจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่เขามารู้สึกเสียดายทีหลัง คือ ผมว่าดึกมากแล้ว พี่แพรพักผ่อนเถอะครับ พรุ่งนี้ยังมีอบรมแต่เช้า เขาพูดตะกุกตะกัก ไว้เดี๋ยว ผมทักไปในแชทนะครับ พี่แพรชะงักไปเล็กน้อย รอยยิ้มเจื่อนๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า โอเคจ้ะ งั้น ฝันดีนะ เธอปล่อยมือจากชายเสื้อเขา และหมุนตัวเข้าห้องไป คุณคินเดินกลับห้องพักของตัวเองในคืนนั้น ด้วยความรู้สึกที่สับสนอย่างรุนแรง ทำไมเราไม่กล้า ทำไมเราถึงปฏิเสธ หรือเราทำถูกแล้ว วันรุ่งขึ้น ซึ่งเป็นวันที่ 6 ของการสัมมนา คุณคินพยายามมองหาพี่แพรตลอดทั้งวัน แต่เธอกลับทำตัวเป็นปกติอย่างน่าประหลาดใจ เธอยิ้มทักทายเขาเหมือนทุกครั้ง ไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนเลยแม้แต่น้อย ผมคิดว่าพี่เขาคงเมา และคงจำอะไรไม่ได้แล้วล่ะครับ คุณคินเล่า ผมนี่มันคิดไปเองคนเดียวชัดๆ เขารู้สึกเฟล และผิดหวังในตัวเองตลอดทั้งวัน จนกระทั่ง เย็นวันสุดท้ายของการสัมมนา ในขณะที่คุณคินกำลังนั่งซึมอยู่ที่ห้องอาหารคนเดียว เพราะเพื่อนๆในกลุ่มแยกย้ายไปเก็บของ เสียงแจ้งเตือนไลน์ก็ดังขึ้น พี่แพร คิน คืนนี้ว่างไหม คุณคินสะดุ้ง ว่างครับ มีอะไรหรือเปล่าครับพี่แพร เขาพิมพ์ตอบกลับไปอย่างรวดเร็ว คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้ว พี่กับน้องนัทจะว่าสังสรรค์กันที่ห้องเป็นการส่วนตัวน่ะ มีของกินที่ซื้อตุนไว้เพียบเลย สนใจมาแจมไหม หัวใจของคุณคินกลับมาพองตัวอีกครั้ง ไปครับ ไปแน่นอนครับ แต่ปัญหาคือ กลุ่มของเขาก็มีนัดสังสรรค์อำลาเช่นกัน คุณคินจึงต้องไปนั่งดื่มและพูดคุยกับกลุ่มเพื่อนของเขาก่อน แล้วจึงหาจังหวะปลีกตัวออกมา โดยอ้างว่าต้องไปเคลียร์งานกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นข้ออ้างที่เพื่อนๆก็ดูไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ เมื่อคุณคินไปถึงห้องพักของพี่แพร เขาเคาะประตูด้วยหัวใจที่เต้นรัว ประตูเปิดออก เขาพบพี่แพรและน้องนัทอยู่ในชุดนอนสบายๆ เสื้อยืด กางเกงขาสั้น ดูผ่อนคลายอย่างมาก บนโต๊ะกลางห้องมีเครื่องดื่มและกับแกล้ม ขนมขบเคี้ยวที่เตรียมไว้อย่างดี ในที่สุดก็มานะ นึกว่าจะเบี้ยวซะแล้ว พี่แพรเอ่ยแซว คุณคินสังเกตเห็นว่าที่โซฟาตัวยาวในห้องมีปอนและผ้าห่มวางพับไว้เรียบร้อย อ๋อ อันนั้นพี่แพรชี้ไปที่โซฟา พี่ขอแม่บ้านเพิ่มไว้ให้แล้ว เผื่อเมา หรือขี้เกียจเดินกลับ จะได้นอนนี่เลย ไม่ต้องเกรงใจ การสังสรรค์แบบ3คนในคืนนั้น แตกต่างจากคืนก่อนอย่างสิ้นเชิง มันเต็มไปด้วยความใกล้ชิดและเป็นกันเอง บทสนทนาไม่ได้วนเวียนอยู่แค่เรื่องงาน แต่กลับเป็นเรื่องของชีวิต ความฝัน ความรักครั้งเก่าๆ และความกลัวในอนาคต น้องนัทที่ดูเงียบๆในคืนก่อน กลับกลายเป็นคนคุยสนุกและช่างซักช่างถามอย่างน่าประหลาดใจ พี่คิน พี่แอบชอบพี่แพรใช่ไหมล่ะ จู่ๆน้องนัทก็ยิงคำถามตรงเพงเข้ากลางวง คุณคินสำลักเครื่องดื่ม แคกแทก พูดอะไรน่ะน้องนัทพี่แพรเองก็หน้าแดงยายนัทพูดจาไม่น่ารักเลย ไปแกล้งพี่เขาทำไม อ้าว ก็หนูเห็นสายตาพี่คินที่มองพี่แพรมาหลายวันแล้วนี่นา มันฟ้องจะตายนา แล้วพี่แพรก็เหมือนกันทำเป็นเก๊ก แต่จริงๆก็แอบมองพี่คินเขาตลอด หนูเป็นรูมเมทนะ หนูดูออก บรรยากาศในห้องเงียบกริบ มีเพียงเสียงหัวเราะแห้งๆของคุณคินและพี่แพร เมื่อดื่มกันจนดึก ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ดื่มหนักเลย แต่บรรยากาศมันพาไป คุณคินพยายามจะขอตัวกลับห้อง ดึกมากแล้ว พรุ่งนี้ต้องตื่นเช็คเอาท์แต่เช้า ผมกลับก่อนดีกว่า จะกลับทำไม พี่แพรพูดขึ้น ก็นอนนี่แหละ โซฟาก็เตรียมไว้ให้แล้ว ใช่ค่ะพี่คิน น้องนัทรีบเสริม ข้างนอกมืดแล้ว อันตราย เดินคนเดียวเปลี่ยวนะคะ นอนนี่แหละ ปลอดภัยดี คุณคินลังเล แต่สุดท้ายก็ต้านทานคำรับเราของสองสาวไม่ไหว ก็ได้ครับ งั้นรบกวนด้วยนะครับ เขาจึงตกลงนอนที่โซฟาตัวนั้น โดยที่พี่แพรและน้องนัทก็แยกย้ายเข้านอนบนเตียงในห้องนอนของพวกเธอ ในขณะที่คุณคินกำลังเคลิ้มเคลิ้มจะหลับ เขาก็ได้ยินเสียงคนเดินออกมาจากห้องนอน ยังไม่หลับเหรอ คุณคินลืมตาขึ้น พบว่าเป็นพี่แพร เธอเดินมานั่งลงที่เก้าอี้อาร์มแชร์ตัวข้างๆโซฟา นอนไม่หลับเหรอครับ คุณคินกระซิบถาม นิดหน่อย พี่แพรตอบ คิน ครับ เรื่องเมื่อคืนที่พี่ชวนคุยหน้าห้อง พี่ไม่ได้เมานะ คุณคินใจเต้นแรง หมายความว่า พี่รู้สึกดีกับคินนะ พี่แพรพูดออกมาตรงๆ แต่พี่ก็กลัว พี่อายุเยอะกว่าคินตั้งหลายปี เราเพิ่งเริ่มงานใหม่ทั้งคู่ พี่กลัวว่ามันจะไม่เหมาะสม กลัวว่าคนอื่นจะมองไม่ดี คุณคินลุกขึ้นนั่ง พี่แพรครับ ผมก็รู้สึกดีกับพี่เหมือนกัน เขารวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ผมรู้สึกดีกับพี่ตั้งแต่วันแรกที่เจอ เรื่องอายุ เรื่องงาน มันไม่สำคัญเท่าความรู้สึกของผมหรอกครับ ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่อบอวลไปด้วยความรู้สึกดีๆ <sighs> ในที่สุด เสียงหนึ่งดังขึ้นจากในห้องนอน พร้อมกับร่างของน้องนัทที่เดินงัวเงียออกมา หนูนึกว่าจะต้องแกล้งหลับไปจนเช้าซะแล้ว กว่าจะพูดกันได้นะคะ คนลุ้นเหนื่อย คุณคินกับพี่แพรหันไปมองหน้ากัน นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย น้องนัทยิ้มเจ้าเล่ห์ ก็เรื่องทั้งหมด เป็นแผนของหลูกับพี่แพรเองล่ะค่ะ คุณคินตาโต แผนเหรอ ก็ใช่ค่ะ พี่แพรยอมรับหน้าแดงๆ คือพี่ชอบคินจริงๆ แต่พี่ไม่กล้าพูด พี่มันขี้ขลาด หนูเลยอาสาเป็นแม่สื่อให้เอง พี่ชวนคินคุยหน้าห้องน่ะ นั่นน่ะ พี่ก็รวบรวมความกล้าแล้วนะ แต่คินดันปฏิเสธ พี่เลยคิดว่าคินคงไม่ได้คิดอะไร ใช่ แล้วพี่แพรก็นอยไปทั้งวันเลยค่ะ น้องนัทฟ้อง หนูเลยบอกว่าไม่ได้การละ ต้องแผนสุดท้าย ก็เลยให้พี่แพรทักไปชวนคินมาห้องนี่แหละค่ะ กะว่าถ้าคืนนี้ยังไม่พูด หนูก็จะจับมัดรวมกันในห้องน้ำแล้ว คุณคินอึ้ง แต่แล้วก็หลุดหัวเราะออกมา นี่ผมโดนต้มมาตลอดเลยเหรอเนี่ย ไม่เชิงต้มค่ะ เรียกว่าช่วยผลักดันความสัมพันธ์ตั้งหาก พี่แพรมองหน้าคุณคินอย่างเขินอาย โกรธไหมที่พวกพี่ทำแบบนี้ คุณคินส่ายหน้า ยิ้มกว้าง ไม่โกรธเลยครับ แต่อะไรคะ สองสาวถามพร้อมกัน แต่ตกลงนี่พี่แพรชอบผมจริง ๆ ใช่ไหม ไม่ได้หลอกกันนะ พี่แพรไม่ตอบ แต่เธอเดินเข้ามาและยื่นมือมาจับมือของคุณคินไว้เบาๆ แล้วคินล่ะ ยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า หลังจากรู้ความจริง คุณคินบีบมือตอบ รู้สึกมากกว่าเดิมอีกครับ และในเช้าวันต่อมา พนักงานใหม่คนอื่นๆ ก็ได้เห็นภาพที่น่าประทับใจ คือภาพของคุณคิน พี่แพรและน้องนัทเดินไปรับประทานอาหารเช้ามื้อสุดท้ายของการสัมมนาด้วยกัน ด้วยรอยยิ้มที่มีความสุข และนั่นคือเรื่องราวของคุณคินค่ะ เรื่องราวที่เริ่มต้นจากความประทับใจ กลายเป็นความสับสน และจบลงด้วยความเข้าใจ แม้จะต้องอาศัยตัวช่วยอย่างน้องนัทก็ตาม เรื่องนี้สอนอะไรเราบ้างคะสำหรับดิฉันเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักมักต้องการความกล้าหาญในโลกที่เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์และกรอบของสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอายุในที่ทำงาน หรือความกลัวสายตาคนอื่น มันง่ายมากเลย ที่เราจะปล่อยให้ความกลัวเหล่านั้น มาบดบังความรู้สึกที่แท้จริงของเรา พี่แพรเกือบจะปล่อยให้ความกลัวนั้นทำให้เธอพลาดโอกาสดีๆ ในชีวิตไป แต่โชคดีที่เธอมีกัลยาณมิตรที่ดีอย่างน้องนัทบางครั้งในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน เราอาจไม่ต้องการอะไรมากไปกว่า เพื่อนสักคนที่คอยรับฟัง และที่สำคัญ คอยผลักเราเบาๆ ในเวลาที่เราไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า ความชัดเจนคือกุญแจสำคัญค่ะ แทนที่จะปล่อยให้ทุกอย่างค้างคา การพูดคุยกันตรงๆ แม้จะต้องอาศัยจังหวะและสถานการณ์ที่เหมาะสม ก็สามารถปลดล็อกความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นจริงขึ้นมาได้ เหมือนอย่างที่คุณคินและพี่แพรทำในคืนนั้นท้าย